สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกับ
บ
channel KAMSING Family วันนี้นะคะทุกคนเบสก็อยู่ที่สำนักมหายันต์รวยของอาจารย์ไพโรจน์นะคะ
คำเสงแฟมิลี่
ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปคำชะโนดใช่ไหมแล้วแบบว่าเอ้ยแต่ฉันอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ที่นู่นเนี่ยอยากขอหวยจะขอที่ไหนมาขอที่นี่ได้นะคะ
สนามบินดอนเมือง
เฮ้ย ถูกต้องนะคะ อยู่ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองนั่นเองนะคะ
อยู่ตรงข้ามไทย พายครัวการบิน
การบินไทย
นั่นแหละ
นะคะ ก็อยู่ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองนะคะ ก็มาปุ๊บเนี่ยสามารถมาไหว้ขอหวยขอความรัก ขอให้รวย ขอให้เรียนเก่งอะไรอย่างนี้ได้หมด
ค่อยรวยค่อยรวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
้
โชคดีโชคดี
โชคดี
โชคดีโชคดี
กับฉันเอ้ย
ค่อยรวยค่อยรวย
ร้องผิดอ่ะ
ถูกแล้ว โอเค เดี๋ยวเบสจะพาไปดูนะคะ ว่าจุดที่เขาไหว้เนี่ยมีตรงไหนกันบ้าง
ก็คือการได้มาเจอท่านอาจารย์ไพโรจน์ครับ
และตรงจุดนี้นะคะพระราหูถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่
การที่ ได้มาร่วมบุญกับท่านอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมสร้างวัดที่
เพราะว่า ถ้าใครที่ชอบขอหวยชอบเลขเด็ดนะคะตรงนี้มีนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้โบ๊ทลอง
ก็เป็นวัตถุประสงค์แรกนะครับที่
มาโบ๊ท อธิษฐานไหว้แล้วก็ลองไปหมุนขอเลขหวยรอบที่แล้วอ่ะเบสกับพ่อถูกด้วยนะทุกคน
ท่านอาจารย์เพิ่งไปวางศิลาฤกษ์มา วันที่ 7 เดือน 8 ปี 63 นะครับรวมกันเป็น 789 เป็นเลขมังกร
83 เป็นเลขของที่เราซื้อรถคันใหม่เดี๋ยวรอบนี้แสดงว่าดวงเรามีแล้วเดี๋ยวรอบนี้ให้โบ๊ทลองหมุนถ้าได้เลขไหนแสดงว่างวดหน้า
ซึ่งมังกรก็เปรียบเสมือนปู่พญานาค ก็เป็นเรื่องงามยามดีที่
ชัวร์เพราะว่าดวงเรามาแล้วไงชัวร์
หลังจากวันที่ 7 เดือน 8 เนี่ยก็จะเป็นวันที่ 16 ใช่ไหมในเรื่องของดวงนะครับเรื่องของชะตาชีวิตเราอย่ามองเรื่องโชคครับแค่เราโชคดีทุกวันนี้เราไม่ได้เป็นอย่างคนอื่นเขาเราก็โอเคมากที่สุดแล้ว
ตรงนั้นน่ะขอให้หมุน ตรงนั้น
นะฮะดีแค่ไหนแล้ว เงียบกิ๊บเราขายของได้เรามองตรงนั้นสิครับเราอย่าไปมองว่าโอ้ฉันขายของได้แต่ถ้าฉัน
95 95 95 อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้โหปัญญา อดกันทั้งบ้านครับ
แกคนเดียวอะดิ นี่นะคะก็เป็นเหมือนลูกศิษย์นะคะ อาจารย์ที่แบบว่ามียันทุกคนมียันหมดเลยอะแต่ว่าเบสลืมเอามานะคะ
ไม่โอ้โหพวกเราไม่มียันเนาะ
คือข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูคร่าวๆว่าข้างในเขาทำอะไรกันทำไมคนถึงมาต่อคิวเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไป
ไหนอะข้าวบนหิว
ล้าน sub อยู่นะฮะล้าน sub นะ
โอเคค่ะ
มันล้านนานแล้วฮะ
ผมก็ทำ YouTube เหมือนกัน
มัน3 ล้าน 3 ล้านกว่า
กำลังลุ้น 4 ล้าน
กำลังลุ้น4ล้านนะครับผมขออภัยนะฮะเหมือนกันเลยผมก็ทำ
อ๋อโอเค
YouTube อยู่ตอนนี้กำลังลุ้น20
โอเค
sub อยู่นะครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในนะคะก็คือว่า
กำลังลุ้นล้านเอาไม่ใช่ลุ้นล้านลุ้น 4ล้านนะฮะ
ที่ต่อคิวเนี่ยคือต่อคิวแบบว่ามาหาอาจารย์อยู่ข้างหลังต่อคิวถ่ายรูป รับยันแบบว่าเป็นอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยแบบทำถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของยูทูบเบอร์ เนี่ย
ทำไมตากล้องจักรแล้เหม็นจัง
ก็ขอบารมีท่านอาจารย์ไพโรจน์
เฮ้ยไม่ใช่แกดิ
ก็ขอให้เด่นให้โด่งให้ดัง
เราก็อยู่กับอาจารย์ไพโรจน์แล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะอัปเดตหน่อยค่ะสำนักนี้เปิดทางการวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่9เดือน9
วันที่9เดือน 9 ปี63เปิดเป็นทางการก็คือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสามารถเข้ามา
ปี 63 ครับ เยี่ยมชมแกลเลอรี่ได้เลยนะฮะแล้วก็มีสถานที่มากราบไหว้มีทั้งพระราหูมีพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณ
นะคะทำไมคนแบบว่ามาขอถ่ายรูปกับอาจารย์มาเป็น
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
ก็จะมีคนมาให้อาจารย์มอบยันต์ให้
จะเป็น อ๋อเป็นการมอบยัน
ใช่เพราะถ้ามาวันอื่นอาจารย์ก็ต้องเขียนยันต์
อ๋อโอเคค่ะถ้าเพราะฉะนั้นก็คือวันอาทิตย์นะคะสำหรับใครที่จะให้อาจารย์มอบยันแล้วถ้าเกิดว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยก็มาไหว้ได้ตลอด
ใช่ ใช่มาไหว้ได้ทุกวัน
นะคะ ทุกวันนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะ
ค่ะไม่รบกวนอาจารย์นะให้อาจารย์ถ่ายรูปต่อนะคะ
ครับพี่น้องท่านนะมาด้วยกัน
ในห้องนี้นะคะทุกคนก็จะมียันเยอะแยะมากมายเหมือนกับว่าในห้องนี้จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ยันของอาจารย์ที่อาจารย์วาดเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบมากอันนี้
อ๋อ เป็นพระพิฆเนศเหมือนกันเลย ส่วนตัว นับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วใช่ไหม
สีฟ้า
ก็จะเน้นในเรื่อง
นี่ตรงนี้
ของความสำเร็จนะ
สีชมพู
โอเค
สีไว้
นะคะ
สีป๊อป
มีนะคะ
สีป๊อป
มี นะคะ
สีป๊อป
มีหลากหลายขนาดแล้วก็หลากหลายแบบเห็นปะ
โก มะม่วง
ที่อะไรครับ
ให้คนได้มาบูชาแล้วก็
มาแล้วครับผมพี่แสงอุทัยครับผมนะฮะที่ถ้าอาจารย์พี่แสงอุทัยอยู่ด้านข้างนะฮะผมช่วยฝากที่เป็นห่วงเหลือเกินประกาศมีนนทบุรีเมื่อกี้นะสมุทรปราการก็มา
สามารถแบบ มาให้อาจารย์วาดให้ได้นะคะอย่าลืมนะที่ดอนเมืองนะทุกคนนะคะ มาหายันรวยนะคะ สวยสวยคนนี้สวย
อันนี้เป็นผืนที่สองแล้วนะ
เทพีเกลือ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็คืองานเนี่ยก็เลิกแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่ในงานอยู่นะคะ เรายังไม่ได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าเบสมีอะไรจะมาให้โบ๊ททำค่ะ อันนี้คืออะไรคะ นักเรียนนี่คืออะไรคะนักเรียน
คือกรอบรูป
ไม่ใช่ อันนี้คือเหมือนเป็นแผ่นให้เราวาดนะคะ ซึ่งจะเห็นรอบๆเนี่ยก็จะเป็นยันต์ที่อาจารย์ไพโรจน์วาดไว้นะคะ รอบๆก็จะ
ยันสวยมากเลยอ่ะ
ใช่อย่างเงี้ย นี่นะคะข้างหลังเนี่ยคือเป็นอาจารย์ไพโรจน์วาดเองเลยนะแผ่นผืนใหญ่มากนะคะ แต่เบสจะให้โบ๊ทนะคะ วาดแบบอาจารย์ค่ะทุกคน ภูจะนั่งวาดตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเบสให้ภูนั่งวาดตรงนี้ก่อน แล้วก็ถ้านั่งวาดตรงนี้ได้รูปได้แบบเป็นโครงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเบสจะให้โบ๊ทออกไปวาดข้างนอก ทุกคนลงแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น มาก็มาใกล้มาใกล้ อ่ะลงเลยภู จะดมทำไมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นเต้น
อะไรของแก แต่แกจะวงแค่นี้เหรอเขาวาดวงตั้งใหญ่
มันค่อยๆขยับไป
โอเค อันนี้คืออะไร เหมือนตัวการ์ตูน เผื่อมันจะเป็นรูปเป็นร่างให้เวลาโบ๊ทหน่อยนะอะ เปลืองหมึกมากเลยเป็นการวาดที่เปลืองหมึกมากเลยอะ
ยืมของอาจารย์เขามาใช้แล้ว ไม่สนแล้ว
ส่วนตรงนี้เนี่ยที่มันจะต้องกระจายกระจายออกไปเนี่ย อันนี้เนี่ยเบสอยากได้ inner แต่โบ๊ทเราไปวาดตรงนู้นกันเถอะ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเราไปวาดตรงนู้นกัน
ไป
อ่ะแล้วทำไมไม่กล้าเข้ามาล่ะ อ่ะนั่งนี่ นั่งตรงนี้ แกเป็นคนวาดนั่งตรงกลางอ่ะวาดตรงนี้อ่ะไปวาดก็วาด โอเคสาธุ อ่ะแล้วก็วาด มีอะไรจะเล่าจะพูดอะไรอย่างนี้ไหม
อ่ะฮะ เรื่องผีเหรอ
ต้องวาดหันหน้ามาทางนี้ เดินเข้ามานั่งข้างๆไหมนี่เอา นั่งตรงนี้เอา ก็วาดเอา แล้วแกต้องเบียดฉันอะไรขนาดนั้นน่ะ
ว้าว
อะไร บ้าหรือเปล่า ไม่ตลกนะ เฮ้ย เอาคืนเฉยๆไม่มีอะไร ฝึกดูแบบเร่งรีบมากเลยนะฝึกรีบไปไหนอะ ฝึกกลัวอะไรอะ ไอ้ฝึกอย่ามองอะไร มองอะไร ว่าเขียนรวยรวยด้วยรวยรวย
เสร็จแล้ว
เร็วมาก
ก็รูปนี้นะครับคือ ที่แรกผมว่าจะล่า อ่ะ ก็ทีแรกผมจะวาดเหมือนนะครับแต่พี่เบสบอกว่าเอาตามจินตนาการตัวเองเลยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผม
อันนี้คืออะไรตรงกลาง
นี่เหรอดวงอาทิตย์
รวย รวยอะ รวยอะ
หอยอะ
เอาหอยยะเหรอก็อาจเป็นรวยยะวะ เอาจริงๆก็แอบคล้ายนะเดี๋ยวขึ้นรูปมา ล้อเล่น อ๋อ อะไรไอ้ปึก เฮ้ยปึกทำดีๆฉันก็กลัวเหมือนกัน
เอ้าแล้วจะแกล้งทำไมหรอ
นี่นะคะคือยันที่โบ๊ทวาดนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้อาจารย์ดูนะคะก่อนปิดคลิปแล้วก็ให้อาจารย์ไพโรจน์แบบว่าโบ๊ทวาดแต่ว่าให้อาจารย์เนี่ยลงคาถาอะไรไว้นิดนึงแล้วแจกแฟนคลับนะคะเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์ข้างบนกันอ่ะแล้วก็ลาด้วยสถานที่ขอบคุณเขาด้วย เจออะไรอ่ะ
ที่ก็ได้ไม่มีคนมาก่อน นี้เลย
อะไรฉันไม่รู้ฉัน
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
ป้าชู มาข้างหลังมาข้างหลัง อาจารย์คะหนูเอาที่โบ๊ทวาดมาให้ชมค่ะ
เอามาดูเลยมาให้อาจารย์ตรวจดิ
เป็นไงคะอาจารย์
เฮ้ยสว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 ย
ขำอะไร อย่าหน้าไปทางนี้
อันนี้ปล่อยให้เช่าเท่าไหร่นะ
100ก็ได้ครับ
<laughs>
โอ้ยไม่แตกต่างเลยนี่ของอาจารย์ของแท้โอ้โหเหมือนกันปั๊บเลยครับฝีมือล้วนๆพรสวรรค์ล้วนๆนี่สืบทอดอาจารย์คนต่อไปแล้วเนี่ย
คล้ายกันมาก
เหมือนสุด
นี่ครั้งแรก
เออ
นี่ครั้งแรก
ถ้าใส่กรอบแล้วก็เหมือนกันเลย
แฟนคลับที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
โอ้ โห
จะได้ยันที่โบ๊ทวาดไปให้อาจารย์อวยพรให้กับคนที่จะได้ยันหน่อยค่ะ
นะอ้าว
ว่าจะได้ยังไงชีวิต ค่ะ
ให้อวยพรเลยเหรอ
อวยพรแฟนคลับโบ๊ท
อาจารย์เห็นยันแล้วไปไม่ถูกเลยให้คณะกรรมการ
อาจารย์ไปไม่ถูก ให้อวยพรแบบว่าคนที่จะได้รางวัลนี้ไป
เอ๊ะ เออ อ้าวใครที่จะได้รางวัลจากน้องโบ๊ทน้องเบสนะก็ถือว่าเป็นศิลปะนะเป็นงานศิลปะอิงพระคาถานิดหน่อยนะ
ศิลปะ
เอางี้อาจารย์ ใครได้ยันนี้ไปนะครับนำยันนี้มาแลกของจริงกับอาจารย์เลย
โอเคมา
เอาได้ไหมอ่ะอาจารย์ให้ไหมอ่ะ
เอาได้ได้ได้
ให้
ถ้างั้นคำถามวันนี้ถามง่ายๆวันนี้เนี่ยที่เรามาถ่ายวันที่อาจารย์เปิดสำนักเนี่ย
วันที่ 9อ๋อ
เป็นวัน
เดือนอะไร
เป็นวันเดือนปีวันเดือนปีพร้อมเบอร์โทรศัพท์หรือว่า
พศ
Facebook นะคะไว้ข้างล่างนี้นะคะเราจะจับฉลากโดยการสุ่มนะคะ
เฉพาะนะครับ
แฟนคลับ
แฟนคลับ KAMSING Family ครับใครได้ยันตัวนี้มาติดต่อ
เออ
อายเหรอ
ทีมงานแล้วก็พาท่านมาเขียนเองเลยนะครับ อันนี้โบ๊ทบูชาเท่าไหร่ลูก
5 บาท
5 บาทขออาจารย์เลย
โอเคค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานวันนี้แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามเพื่อเอายันนะคะมาให้อาจารย์
อ้าว
ได้ยันจริงกลับไปโอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามรายละเอียดของอาจารย์ข้างล่างนี้ที่อยู่ปุ๊บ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 นะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแคปเกมไปด้วย
นะคะอย่าลืมไปติดตามค่ะบ๊ายบายค่ะ